ประเทศไทยให้ในสิ่งที่เขาไม่เคยเจอไงเขาจะเลือกอะไรก็ได้เขาอยากได้อะไรก็แค่นี้เขาก็ได้ในสิ่งที่เขาอยากได้แล้วอะ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงกับคำว่าทำไมกรุงเทพถึงเป็นเมืองที่น่าเที่ยวมากที่สุดในโลกก่อนที่เราจะไปพูดถึงคำว่าทำไมกรุงเทพถึงเป็นเมืองที่น่าเที่ยวมากที่สุดในโลกนะครับทุกคนเราจะมาพูดถึงกรุงเทพมหานครก่อนหรือกรุงเทพนั่นเองครับทุกคนทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยและมันยังเป็นจุดศูนย์กลางทางการคมนาคมการขนส่งการพาณิชย์การธนาคารหรือแม้กระทั่งการศึกษาเนี่ย กรุงเทพมหานครมีพร้อมทุกอย่างและมันยังเป็นจุดศูนย์กลางอีกด้วย หรือเรียกง่ายๆก็คือว่ากรุงเทพ เป็นจุดศูนย์กลางของประเทศไทยโดยที่เราเนี่ยเอาทุกอย่างมายัดรวมกันมาอยู่ที่กรุงเทพนะครับทุกคนซึ่งมันก็ไม่แปลกว่าทำไมกรุงเทพถึงเป็นเมืองที่น่าเที่ยวมากที่สุดในโลกเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันนะครับว่า เหตุผลที่กรุงเทพเนี่ยได้เป็นเมืองที่น่าเที่ยวมากที่สุดในโลกมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเผื่อว่ายังมีคนสงสัยว่าทำไมผมถึงบอกว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่น่าเที่ยวมากที่สุดในโลก ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีหลักฐานของมันนะครับมันมีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยนะครับว่ากรุงเทพได้เป็นอันดับ1ของโลกหรืออันดับ2อันดับ3เนี่ยที่เป็นเมืองที่น่าเที่ยวมากที่สุดในโลกเดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงจุดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรางวัลที่ประเทศไทยได้รับและมันเป็นตัวการันตีว่าประเทศไทยของเราเนี่ยหรือกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่น่าเที่ยวมากที่สุดในโลกนะครับทุกคนจากข้อมูลที่ผมได้ไปหามานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับประเทศไทยเนี่ยได้รับรางวัลเป็นเมืองที่ดีที่สุดในโลกซึ่งเขาก็ได้บอกว่าประเทศไทยเนี่ยได้รับรางวัลตั้งแต่ปีไหนจนมาถึงปีไหนประเทศไทยของเราเนี่ยได้รับรางวัลตั้งแต่ปีพ.ศ. 2548 จนมาถึงปีพ.ศ. 2551 และปีพ.ศ. 2552 ประเทศไทยไม่ได้รับรางวัลซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมประเทศเราถึงไม่ได้และมันก็ไม่มีข้อมูลระบุไว้ด้วยตรงนี้พอปีพ.ศ. 2553 เนี่ยจนไปถึงปีพ.ศ. 2556 เทพมหานครเนี่ยได้กลับมาครองแชมป์เหมือนเดิมนะครับก็คือว่าขึ้นไปอยู่อันดับ1นะครับครองแชมป์เป็น3สมัยด้วยกันพอปีพ.ศ. 2557 นะครับทุกคนประเทศไทยเนี่ยก็ได้ร่วงลงมานะครับทุกคนไปอยู่ที่ ประเทศไทยของเราเนี่ยยังไม่หยุดเท่านั้นนะครับทุกคนพอปีพ.ศ. 2559 จนมาถึงปีพ.ศ. 2561 นะครับประเทศไทยได้ครองแชมป์อันดับ1มาโดยตลอดนะครับทุกคนซึ่งในปัจจุบันนี้เราก็ยังหาข้อมูลไม่ได้ว่าปีพ.ศ. 2562 เนี่ยประเทศไทยอยู่ที่อันดับเท่าไหร่ของโลกนะครับทุกคนนี่ก็เป็นตัวการันตีนะครับว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยหรือกรุงเทพที่เราเรียกสั้นๆเนี่ยขึ้นแท่นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเนี่ยมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2548 แล้วนะครับทุกคนจนมาถึงปัจจุบันแต่ระหว่างทางก็มีการที่ตกลงไปบ้างนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นตัวบอกแล้วนะครับว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่น่าเที่ยวจริงๆในสายตาของชาวต่างชาติ มา เราได้รู้ถึง ผลงานของกรุงเทพแล้วนะครับว่า เขาได้มาตั้งแต่ปีไหนจนมาถึงปีไหนเดี๋ยวเรามาหาเหตุผลนะครับเราจะไปล้วงลึกว่าไอสิ่งที่กรุงเทพได้รับรางวัลเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรและผลโหวตที่เขาโหวตกันเขาดูจากอะไรพิจารณาจากอะไรซึ่งจากที่ผมได้ไปหาข้อมูลมานะครับเขาพิจารณาจาก6ด้านด้วยกันทุกคนเดี๋ยวเรามาดู6ด้านที่เขาพิจารณากรุงเทพมหานครให้ขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเนี่ยมีอะไรบ้างมา อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลจากไทยรัฐนะครับเขาบอกว่าผู้ที่โหวตให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่น่าเที่ยวมากที่สุดในโลกใช้เกณฑ์ในการพิจารณา6ประการคือ1นะครับอันนี้นะครับอันนี้6ข้อนี้เลยนะครับทุกคนเขาบอกว่าสถานที่ท่องเที่ยวทัศนียภาพความสวยงามและความรื่นรมย์นี่คือข้อที่1ข้อที่2นะครับทุกคนศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีข้อที่3อาหารการกิน4แหล่งจับจ่ายใช้สอย5ความเป็นมิตรของผู้คน6ความคุ้มค่าของเงินหรือความพึงพอใจที่ได้รับจากการจับจ่ายนักท่องเที่ยวกว่า 90% โหวตให้กรุงเทพเป็นที่หนึ่งของโลกและเอเชียนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องนี้กันดีกว่านะครับทุกคนเรื่องแรกที่เขาบอกเรามาเนี่ยก็คือสถานที่ท่องเที่ยว เขาบอกว่ากรุงเทพเนี่ยมีทุกอย่างที่เขาต้องการมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายที่ให้เขาเลือกและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มันน่าตื่นเต้นเกือบทุกที่ที่เขาไปมาประเทศไทยเองเราก็รู้ดีอยู่แล้วว่ากรุงเทพของเราเนี่ยก็มีสถานที่เยอะเหมือนกันที่มันน่าสนใจแต่เราเนี่ยเป็นคนที่อยู่ประเทศไทยอยู่แล้วบรรยากาศแบบนี้เนี่ยส่วนมากคนต่างจังหวัดก็จะเคยเจอในบ้านของตัวเองและมันก็แค่พัฒนาหรืออัปเกรดขึ้นมานิดนึงสักเท่านั้นนะครับแต่สำหรับคนต่างชาติเนี่ยมันแตกต่างกันไปนะครับทุกคน ลองนึกภาพนะครับเยาวราช เนี่ยคือมันมีในสถิติชาวต่างชาติชอบไปที่ไหนเยาวราชก็มีหนึ่งในนั้นนะครับลองนึกภาพว่าเป็นเยาวราช คือถ้าเราไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติที่ว่าจะมีคนขายอยู่ข้างถนนมีรถเต็มไปหมดเลยที่ติดอยู่แล้วก็มีร้านขายอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่พอชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาดูใช่ไหมลองนึกภาพสิบ้านเขาไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ไม่มีร้านอาหารเป็นสิบสิบร้านตั้งอยู่ริมถนนนะครับแต่ในสายตาเขามันไม่ใช่แบบนี้ไงมันเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์มากๆที่จะมีร้านมาตั้งอยู่แบบนี้เต็มไปหมดเลยฝรั่งก็เลยบอกว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มันเป็นสิ่งที่เขาหาไม่ได้จากที่อื่นไงมันมีแค่ที่ไทยที่ทำแบบนี้แต่ที่จริงก็คือถ้าเราไปเจาะลึกจริงๆเนี่ยเวียดนามก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน มาเลเซียก็เป็นแบบนี้เหมือนกันแต่นี่เรามาพูดถึงกรุงเทพกรุงเทพเป็นแบบนี้ คือเขาหาได้จากกรุงเทพอะทุกคนพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่า ประเทศไทยให้ในสิ่งที่เขาไม่เคยเจอไงพอมันไม่เคยเจอปุ๊บคนก็อยากมา พอมาปุ๊บติดใจก็มาอีกอันนี้คือสถานที่ท่องเที่ยวที่จริงเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวมันมีอีกเยอะมากหรือว่าพระแก้วชาวต่างชาติก็ชอบไปเหมือนกันยิ่งเอเชียทีคเนี่ยคือแลนด์มาร์คของกรุงเทพอยู่แล้วครับทุกคนชาวต่างชาตินี่เต็มไปหมดเลยนะครับ หรือจตุจักรนะครับทุกคนคือที่ยอดฮิตของฝรั่งเหมือนกันชาวต่างชาติหรือคนไทยเนี่ยเอาคนไทยก่อนคนไทยเจอของมือสองก็คือแบบโอ้โห มันราคาถูกกว่าปกติทุกคน พอมันราคาถูกปุ๊บเราก็อยากซื้อใช่ไหม ผมจะบอกว่าชาวต่างชาติก็ไม่ต่างจากเรานะครับ เขาชอบของแบรนด์ก็จริง แต่ว่าไอ้เรื่องของมือสองเนี่ยเขาไม่แพ้พวกเรานะครับ คือนี่จะบอกว่าอิทธิพลของของมือสองเนี่ยจากชาวต่างชาติเนี่ยเขามีเยอะหรือสูงกว่าเราอีกนะครับทุกคน ซึ่งการที่เขามาที่จตุจักรลองทุกคนนึกภาพ เรายังคิดว่าถูกแล้วชาวต่างชาติที่มีค่าเงินที่สูงกว่าเรา เขาจะคิดยังไงโอ้โหสวรรค์ของเขาเลยนะครับทุกคน ร้านมี 9,000 กว่าร้าน เขาจะเลือกอะไรก็ได้เขาอยากได้อะไรก็แค่นี้เขาก็ได้ในสิ่งที่เขาอยากได้แล้วอะข้อที่2นะครับทุกคนศิลปะวัฒนธรรมหรือประเพณีนั่นเองครับทุกคน คือเราจะบอกว่าศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของประเทศไทยเนี่ยบอกเลยว่าชาวต่างชาติเนี่ยให้การยอมรับนะครับทุกคน และเมื่อมันเป็นแบบนี้เนี่ยชาวต่างชาติก็เลยให้การยอมรับประเทศไทยในเรื่องด้านนี้นะครับทุกคน มันยังไม่จบเท่านี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาพูดถึงในกรณีของเทศกาล ทุกคนรู้ไหมครับว่าในช่วงเทศกาลเนี่ยชาวต่างชาติแห่มาประเทศไทยเนี่ยเข้าไปในกรุงเทพเนี่ยเยอะมากๆ ทุกคนรู้ไหมว่าในปีหนึ่งเนี่ยเขาเข้ามากี่ล้านคน ไม่ใช่1ล้าน2ล้านนะครับทุกคน 22.8 ล้านคน เป็นการบันทึกจากพ.ศ. 2561 ชาวต่างชาตินะครับเข้ามากรุงเทพมหานคร 22.8 ล้านคน นี่จะบอกว่าในช่วงเทศกาลและในช่วงปกติเนี่ยคนต่างชาติเข้ามาเยอะมากๆ และยิ่งช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยบอกเลยว่าคนต่างชาติเข้ามาเล่นน้ำสงกรานต์เยอะมากๆ เพราะว่าเทศกาลเหล่านี้เนี่ยมันถูกยอมรับอยู่แล้วจากชาวต่างชาตินะครับทุกคน เรื่องที่3ครับทุกคนอาหารโอ้โหอันนี้ที่จริงผมไม่ต้องพูดมากเลยนะครับทุกคนแค่เราไปดูสถิติโลกนะครับในปัจจุบัน อาหารไทยขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งของโลก อาหารที่อร่อยที่สุดในโลก ทุกคนรู้ไหมว่ามีชื่อว่าอะไร แกงมัสมั่นนะครับทุกคน แกงมัสมั่นเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก อาหารอย่างที่สองที่ติด top โลกเหมือนกัน ต้มยำกุ้ง อันนี้ก็ติดเป็น top โลกเหมือนกันเป็นอาหารที่อร่อย แต่ว่าฝรั่งที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเขาไม่ได้มากินแค่แกงมัสมั่นไม่ได้กินต้มยำกุ้งนะครับ อาหารปกติอาหารบ้านๆที่เรามองเห็นว่าเป็นอาหารที่มันไม่ได้แพงมันไม่ได้หรูหราฝรั่งเขาชอบมากๆ สิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้ฝรั่งเขาหลงไหลในประเทศไทยของเราครับทุกคน หรือในกรุงเทพมหานครนี่แหละ ฝรั่งเขาชอบมากๆ ยิ่งอาหารของเราเนี่ยมันไม่ได้แพงเหมือนต่างประเทศ การใช้จ่ายของเขามันถูกมากๆ อาหารเขาเอาง่ายๆเขากระดิกนิ้วอ่ะเขาอยากกินอะไรก็ได้ครับทุกคน เราไม่เจาะลึกนะครับ เราพูดแค่ผิวเผินก็พอในเรื่องอาหาร เพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าอาหารไทยเป็นยังไง และชาวต่างชาติเขาชอบมากๆ เรื่องที่4ครับทุกคน แหล่งจับจ่ายใช้สอยในกรุงเทพลองทุกคนคิดดูว่ามันมีเยอะขนาดไหน ไม่ต้องเอาที่ไหนไกลครับทุกคน จตุจักร ส่วนจตุจักรครับทุกคน แค่ที่เดียวฝรั่งเขาสามารถใช้จ่ายที่สวนจตุจักรได้เต็มที่ครับ ลองทุกคนนึกภาพนะครับสวนจตุจักรมีกี่ร้าน 9,000 กว่าร้านครับทุกคน ตังเขาอ่ะใช้ตรงนี้ได้เลยครับทุกคน จับจ่ายใช้สอยได้เต็มที่เลยครับทุกคน กรุงเทพมหานครตอบโจทย์แค่สวนจตุจักรแค่ที่เดียว มีที่ไหนอีก night market มีเยอะแยะครับทุกคน หรือร้านอาหารหรูๆในห้างโอ้โหก็มีเต็มไปหมดเลยเซ็นทรัลพารากอนเต็มไปหมดทุกคน ข้อ4ผ่านไปครับทุกคน ยังไงก็แหล่งจับจ่ายใช้สอยประเทศไทย กรุงเทพมหานครของเราเนี่ยก็เต็มไปหมดเลยนะครับ ทุกคนมีให้ฝรั่งเลือกที่จะใช้จ่ายได้อย่างแน่นอน ข้อที่ 5 นะครับทุกคนความเป็นมิตรของผู้คนโอ้โหในอดีตนะครับทุกคนก่อนที่จะมี PM 2.5 นะครับประเทศไทยเรายังไม่ใส่แมสยังไม่นิยมใส่แมสเท่าไหร่แต่ในปัจจุบันเนี่ยเราใส่แมสยิ่งมาเจอโควิดเนี่ยก็ใส่แมสกันทุกคนเลยนะครับทุกคนก่อนที่มันจะมีในช่วงของการใส่แมสนะครับอย่างแรกเลยที่เราเห็นจากความเป็นมิตรเนี่ยรอยยิ้มสยามเมืองยิ้มครับทุกคนต่างชาติมาเห็นรอยยิ้มแค่เขาเห็นรอยยิ้มของเราเขาก็อยากจะมาต่อและเขารู้สึกว่าเขามาในที่ที่คนต้อนรับเขา เขาบอกว่าคนไทยชอบช่วยเหลือชอบเป็นการช่วยเหลือยิ่งฝรั่งไปถามทางเนี่ยงูงูปลาปลาก็ตอบไปได้นะทุกคนโอ้ turn left turn right ผมก็ไม่เก่งเหมือนกันแต่ว่าพวกเราก็จะพยายามบอกเขาถึงแม้ว่าเราจะเขินๆเราก็จะพยายามบอกฝรั่งเขาเห็นไอ้ความพยายามของเราเนี่ยบางคนถึงแบบleft left left นั่นแหละ <laughs> ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษครับทุกคน คือเขาเห็นในความพยายามของเราอ่ะเขาก็แบบภูมิใจอ่ะที่แบบเขาพยายามที่จะช่วยเราอ่ะนี่เรื่องง่ายๆการช่วยเหลือและสยามเมืองยิ้มจบคำตอบข้อที่ 5 ข้อที่ 6 นะครับทุกคนข้อสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าความคุ้มค่าของเงิน เขาใช้เงินเนี่ยมันคุ้มค่าขนาดไหนไม่ต้องบอกครับทุกคนชาวต่างชาติเนี่ยยิ่งเป็นอเมริกาอังกฤษมาที่ประเทศไทยเนี่ยสบายใจครับทุกคนค่าเงินเขาโคตรสูงครับทุกคน33 บาทเท่ากับ1ดอลลาร์ถูกเอาง่ายๆเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆ 1,000 บาทของเขานะครับอาจจะกินได้แค่2มื้อ3มื้อแต่ถ้าคุณมาอยู่ประเทศไทยเนี่ยของถูกๆเนี่ยผัดกะเพรามื้อละ30เอาง่ายๆอะมื้อละ100คุณกินได้ตั้ง10มื้ออะทุกคนนี่คือความคุ้มค่าที่คุณมาประเทศไทยแล้วฝรั่งเขาได้อันนี้คือเรายกตัวอย่างแค่เรื่องอาหารให้ทุกคนเห็นอยู่บ้านเขากินได้2มื้ออยู่บ้านเรากินได้10มื้อเราอยากมาไหมถ้าเป็นเราถูกกว่าบ้านเราอ่ะเราใช้ตังค์ได้ถูกกว่าเราก็ยังอยากไปนะครับทุกคนอันนี้คือข้อที่6ครับทุกคนที่จริงเนี่ยไอ้ทั้ง6ประเด็นนี้เนี่ยเราสามารถเจาะลึกเข้าได้ไปอีกแต่ผมกลัวว่าคลิปมันจะยาวเกินไปครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกนิดนึงในเรื่องของบทความต่างๆที่เขาพูดถึงกรุงเทพเป็นเมืองที่น่าเที่ยวมากที่สุดในโลกมันเกิดขึ้นได้ยังไงทุกคนเดี๋ยวเรามาฟังคำนี้นะครับเนี่ยเพจนี้นะ <coughs> เขาบอกว่าจะมีสักกี่แห่งบนโลกที่คนเดินถนนต้องหลีกทางให้กับรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับอยู่บนทางเท้า จะมีสักกี่แห่งบนโลกที่รถแท็กซี่โกงราคาค่าโดยสารกับนักท่องเที่ยวต่างชาติ และจะมีสักกี่แห่งบนโลกที่เป็นศูนย์กลางของความเจริญ แต่ระบบการขนส่งเกิดการขัดข้องอยู่บ่อยครั้ง ทุกคนครับสำหรับคลิปที่ถามว่าทำไมกรุงเทพถึงเป็นเมืองที่น่าเที่ยวมากที่สุดในโลก สิ่งที่ผมบอกมาวันนี้ไม่รู้ว่าจะตอบโจทย์ทุกคนไหมบางอย่างอาจจะผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคน เพราะว่าการหาข้อมูลจากเว็บไซต์เนี่ยบางทีมันก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนไปเล็กน้อย ถ้าว่าใครอยากจะให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคนผมจะกลับไปอ่านอย่างแน่นอนนะครับทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนเดี๋ยวสถานที่ต่อไปเนี่ยมาอย่างแน่นอนเดี๋ยวเราดูนะครับว่าผมจะไปทำที่ไหน และใครอยากให้จะทำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าบาย